ทางด้านของคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะ ในมุมของทางกระทรวงพาณิชย์ก็จะมีบรรยากาศแบบนี้ค่ะเป็นพิธีจัดอำลาคุณวีรศักดิ์รัฐมนตรีช่วย
ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ใช่ไหมคะ
ใช
เพราะว่าสลับโยกไปไปเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงคมนาคม
่ ค่ะ
จังหวะนี้เองก็มีบรรดาข้าราชการของทางกระทรวงค่ะ มามอบดอกไม้มากล่าวคำอำลากัน คุณจุรินทร์ก็ขอบคุณ ขอบคุณคุณวีรศักดิ์นะคะ ที่ทุ่มเทการทำงานตลอดระยะเวลาปีกว่าแล้วก็มีส่วนสำคัญในการช่วยทำให้งานนโยบายทุกประการของกระทรวงพาณิชย์ได้บรรลุเป้าหมาย เป็นผลสำฤทธิ์ได้ ฝั่งคุณวีรศักดิ์เองแหมดูจะอะไรอาวรณ์ทางกระทรวงพาณิชย์นิดนึงนะคะ บอกว่ารู้สึกดีใจ อบอุ่นมากตลอดระยะเวลา หนึ่งปีแปดเดือนที่ผ่านมา
ค่ะ
บอกแบบนี้ว่าไม่อยากจะจากกระทรวงพาณิชย์ไปเลย <laughs> แบบนี้เลยนะคะ
อืมข้าราชการก็มาอำลากันนะคะ
ใช่ ใช่โดยบอกว่าตั้งแต่ได้ตำแหน่งสสแล้วก็มาทำงานครั้งแรกที่กระทรวงพาณิชย์ในฐานะรัฐมนตรีช่วยบอกรู้สึกอบอุ่น และคุณจุรินทร์เองก็ให้ความสำคัญมาโดยตลอดนะคะ ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมายตลอดหนึ่งปีแปดเดือน กลายเป็นว่ารู้สึกว่าปีกว่าๆนี้เหมือนไม่กี่วันเอง
โอ้
ที่ได้มาหลังจากนั้นพอไปอยู่ทางกระทรวงกับกระทรวงคมนาคมแล้ว แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ก็ยังต้องได้ทำงานร่วมกันกับกระทรวงพาณิชย์อย่างแน่นอน
ใช่เพราะว่าก็อยู่ในวงเดียวกันเป็นวงเศรษฐกิจ
ใช่ ค่ะ
นะคะ
จากนั้นคุณจุรินทร์ก็มอบนี่ค่ะ โมเดลเรือสำเภาเป็นที่ระลึก้ให้นะคะ
โอ
ก่อนที่บรรดาข้าราชการของกระทรวงก็จะมามอบดอกไม้ แล้วก็กล่าวคำขอบคุณ กล่าวคำอำลากัน
เรือสำเภาก็เป็นสัญลักษณ์แห่งความรุ่งเรือง
ใช่ค่ะ
ทั้งทางด้านการเงินแล้วก็หน้าที่การงานนะคะ